สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel วันนี้วันจันทร์วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม ใกล้จะสิ้นปีแล้วค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็ สิบเอ็ด ของใกล้จะกลางเดือนของพฤศจิกายนแล้วค่ะ แป๊บเดียวเนาะค่ะคุณผู้ชม บ่ทันได้หายใจทั่วท้องอยู่ค่ะ หนี้สินพะรุงพะรังบ่ทันได้เคลียร์อยู่ <laughs> ค่ะคุณผู้ชม อิหยังก็แล้วแต่เถาะเนาะค่ะคุณผู้ชม ขอให้สุขภาพดี มันมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ สุขภาพดีก็มีความสุขเนาะค่ะคุณผู้ชม ค่ะ จินตนาขอขอบพระคุณคุณผู้ชมค่ะ ที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel ค่ะ เพื่อดูแนวทาง มีสองแนวทางค่ะคุณผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็แนวทางลาวพัฒนาค่ะ มีสองแนวทางด้วยกัน จินตนาก็จะลงรัวๆให้คุณผู้ชมได้เบิ่งโลดเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นลาวพัฒนาวันจันทร์ค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาของลุงส่งค่ะ ลุงส่งงวดที่ผ่านมาลุงส่งเข้าตัววิ่งเจ็ดนะคะ จับคู่ให้ไม่เข้าค่ะ ว่ากันตามตรงก็คือตัววิ่งไม่หลุดนะคะคุณผู้ชม บ่ได้โม้ค่ะคุณผู้ชม เรื่องจริงของจริงนะคะ ตัววิ่งไม่หลุด ลุงส่งตัววิ่งหลุดยากค่ะคุณผู้ชม ถ้าใครดูแนวทางของลุงส่งค่ะ จะเห็นแนวทางของลุงส่งที่ตัววิ่งแล้ว ถ้าใครไม่มีตัว บ่มีตัวจับใส่หรือว่าอิหยังจั่งใดก็ดูตัววิ่งของท่านอื่นๆ ที่แม่นๆ เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ถ้าเพิ่นวิ่งคนละตัวมาจับใส่กันเลยค่ะ จินตนาขอแนะนำแนวทางนะคะคุณผู้ชม เพื่อให้ให้ม่วนค่ะคุณผู้ชม เบิ่งหลายๆ เจ้าหลายๆ เซียนค่ะ จะได้ม่วนเนาะ ถ้าเฮาเบิ่งคนเดียว เบิ่งอาจารย์เดียวเซียนเดียว คันเพิ่นพาหลุดเฮาก็หลุดนะคะคุณผู้ชม ดูหลายๆ คนค่ะ ทางช่องจินตนามี สิบสาม เซียนค่ะคุณผู้ชม แต่ของอาจารย์ต้อยนำโชค ไม่ให้มาค่ะงวดนี้นะคะคุณผู้ชม วันศุกร์ก็ไม่ให้มาเลย แล้วก็เพิ่นก็บ่ทักไลน์มาเนาะค่ะ หรือว่าเน็ตหลุดบ่เนาะค่ะ อาจารย์ก็ได้เนาะค่ะ อาจารย์ต้อย ปกติเพิ่นจะโทรหาค่ะ จินตนาก็บ่ว่างโทรหา ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อาจารย์ต้อย จินตนาบ่ได้โทรหาค่ะ บ่ได้ทักทายหา อยากคุยนำแต่ละเซียนค่ะคุณผู้ชม แต่บางเวลาบางครั้งเวลาไม่ตรงกันนะคะ ก็บ่ได้คุยนำเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ข้อมูลมาฝากคุณผู้ชม อ่า บางครั้งก็คือว่าล่ะค่ะคุณผู้ชม งานมันเยอะเนาะค่ะเนาะ ทั้งงานส่วนตัว จินตนาทำเสริมสวยด้วยค่ะคุณผู้ชม ทั้งงานเสริมสวยแล้วก็อ่าลง YouTube ค่ะ ลงแนวทางลงช่อง YouTube ให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ มีสองแนวทางค่ะคุณผู้ชม มันก็เลยบ่มีเวลาว่างเนาะค่ะเนาะ ทำเอง เขียนเอง บรรยายเองค่ะคุณผู้ชม ทุกอย่างเลยค่ะ ก็เลยบ่มีเวลาว่างได้อ่าทักทายกับ เอฟ ซี ก็บ่ได้มีเวลาคุยกับเพิ่นที่เพิ่นโทรมาเนาะค่ะเนาะ จินตนาขอโทษหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเบิ่ง อ่าฝากขอโทษผ่านอ่าทางคลิปนี้นะคะคุณผู้ชม อยากคุยกับทุกท่านค่ะ แต่เวลาไม่พอค่ะคุณผู้ชมค่ะ ลูกค้ามาก็ยังได้ปฏิเสธเวลาลงแนวทางเนาะค่ะได้นั่งรออ่าสิบนาทีนะนั่งรอสิบนาทีของคนมีค่านะคุณผู้ชม บางที่เพิ่นฟ้าวเพิ่นรีบเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะต้องไปทำการทำงานหรือว่าจะไปธุระค่ะ อยากสวยแต่ว่าไม่ได้สวยเลย ไม่ทันใจเลยจังซี้นะจินตนาก็ผิดพลาดเนาะค่ะ แล้วก็สะดุดแล้วก็อ่าเฮ็ดให้ผิดหวังเนาะค่ะที่เขามาหาค่ะ คุณผู้ชมโทรมาก็ผิดหวังที่โทรมาแล้วจินตนาบ่ได้รับสายเนาะค่ะบ่ได้คุยนำขอโทษขออภัยหลาย ๆ เด้อค่ะ ไม่ได้เจตนาเพื่ออ่าไม่ได้เจตนาที่จะปฏิเสธนะคะ อยากพูดคุยด้วย อยากอ่าได้ข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมค่ะ อย่างของลุงส่งจินตนาก็คุยเพิ่นก็อ่าบ่ได้คุยหลายเนาะค่ะเพิ่นก็มีธุระของเพิ่นคือกัน แต่เพียงแต่ว่าเพิ่นว่า เอาหาทำบุญนะสั่นค่ะ คุณผู้ชม ตรงไหนมีวัดตรงไหนมีอ่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปขอพรแล้วก็ไปทำบุญค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นเดินสายทำบุญทำโรงทานโรงทานของกินค่ะโรงทานแล้วก็อ่าถวายผ้าไตรเพิ่นผ่านตรงไหนเพิ่นแวะค่ะ คุณผู้ชม ได้เงินมาเพิ่นก็เอาอ่า เอฟ ซี มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันเพิ่นไปผู้ละร้อยสองร้อยจังซี้นะเพิ่นก็เอาไปทำบุญค่ะ คุณผู้ชม ไปทำบุญก็ส่งผลถึงผู้ให้ด้วยนะคะ ลุงส่งก็อยากให้ทุกคนปังค่ะ เพิ่นก็เลย เดินสายทำบุญในช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมก็เพิ่นบอกแค่ว่า เดินสายไปสูตรคำนวณก็คือคำนวณนั่นแหละค่ะเฮ็ดให้มาแล้วเนาะคะเพิ่นก็เวลาเท่าที่มีต้องแต่ก็ใส่ใจเพราะว่า เอฟ ซี ตามเพิ่นเยอะค่ะ คุณผู้ชม ลงเกือบทุกช่องเลยค่ะ แนวทางลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นก็เลยใส่ใจเนาะค่ะเนาะใส่ใจหาแนวทางมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะบ่ว่าสิยากส่ำใดเพิ่นก็หาแนวทางค่ะแล้วก็อ่าที่ผ่านมาเนาะค่ะ จินตนาลงคลิปลุงส่งไปแล้วก็คือเพิ่นไปทำบุญแล้วก็ไปไหว้หลวงปู่ทวดค่ะ อยู่แล้วก็ไปวัดเขาดินไปขอขอแนวทางจากไอ้ไข่ค่ะโดยเลขธูปค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็ลงให้เบิ่งแล้วค่ะนะคะ อันนั้นนะคะคุณผู้ชมเข้าไปดูนะคะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนาจะพาดหัวข้อบอบอบอหวือหวาค่ะ คุณผู้ชมไปเรียบๆนะคะ ไม่ไม่ทะเออบอหวือหวาให้คุณผู้ชมในเบิ่งแต่สำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็จะเห็น ถ้าเห็นแล้วแชร์นำค่ะคุณผู้ชม แชร์ให้ผู้ที่ยังไม่เห็นด้วยเพราะว่าบางครั้งอ่าสถานที่ที่เพิ่นไปเนาะค่ะเฮายังบ่เคยรู้จักสินะก็สิได้รู้จักเนาะค่ะเนาะแนะนำกันไปค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอขอบพระคุณลุงส่งมากๆค่ะ ที่ให้ความใส่ใจแล้วก็สนใจใส่ใจมากมายค่ะ คุณผู้ชมอย่างหลายเลยค่ะ เพื่อจะให้แนวทางให้คุณผู้ชมได้ดูกันปังๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางนะคะลาวพัฒนาวันจันทร์ของลุงส่งกันเลยค่ะ ค่ะลาวพัฒนาลุงส่งค่ะ ลุงส่งงวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม เข้าตัววิ่งไหมคะ ลุงส่งอ่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อค่ะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ คุณผู้ชม ลุงส่งให้วิ่ง เจ็ด กับ สี่ บนล่างค่ะ เจ็ด กับ สี่ ไปได้ทั้งบนและล่างค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ เลขติดค่ะคุณผู้ชม จับใส่กันกับ เจ็ด และ สี่ ค่ะ มี หก สอง เจ็ด ค่ะ จับคู่แล้วค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นจับคู่ให้พร้อมเนาะค่ะ มี เจ็ด หก เจ็ด สอง สี่ เจ็ด ค่ะ เจ็ด หก เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สี่ หก สี่ แปด สอง สี่ ค่ะ อ่ะเพิ่นเน้นให้ก็มี สี่ หก กับ เจ็ด สอง สี่ แปด แล้วก็ สอง สี่ ค่ะ เพิ่นเน้นเนาะค่ะ เน้นสี่คู่ค่ะ คุณผู้ชม ให้มาทั้งหมด หก คู่บนล่างไปกลับด้วยค่ะ คุณผู้ชม เน้น สี่ หก เจ็ด สอง สี่ แปด แล้วก็ สอง สี่ ค่ะ ส่วน สาม ตัวมี สาม หางค่ะ คุณผู้ชม มี สาม สี่ แปด เก้า สี่ หก แล้วก็ เจ็ด สอง สี่ ค่ะ ทั้งหมดมี สาม หางเนาะค่ะเนาะ แนวทางลาวพัฒนาของลุงส่งเมื่อวันที่ แปด ที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม เป็นวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ วันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ผ่านมาลุงส่งเข้าตัววิ่งค่ะ จับคู่ไม่เข้าค่ะ คุณผู้ชม ผลออก สี่ เจ็ด เนาะค่ะ เข้าไปแต่ที่ เจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมไม่มี สี่ นะคะ งวดนี้ก็ขอให้มาในปังค่ะ คุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะ ไม่มีใครรู้ว่าแนวทางจะเข้าหรือจะหลุดเนาะ เป็นธรรมดาที่หลุดบ้างเข้าบ้างเนาะค่ะ สลับกันไปเนาะค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าไม่มีใครรู้ งวดนี้ขอให้คุณผู้ชมหมั่นๆปังๆค่ะ ที่เห็นแนวทางของลุงส่งนะคะ แนวทางที่ให้มาวันนี้ขอให้รวยๆให้โชคดีทุกท่านทุกคนนะคะ ไปกับบนล่างด้วย จินตนาขอขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาดูแนวทาง ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับจินตนายังไม่พอค่ะ คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจด้วย จินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ปังทุกๆงวดที่เข้ามาดูค่ะ เอาขอให้โชคดีกันแล้วกันเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคลิปของ เซียนสกลคนหนองหานค่ะ คุณผู้ชมแล้วต่อด้วยของ พ่อเซียนเพลงแล้วก็หนุ่มภูพานค่ะ คุณผู้ชมต่อต่อไปเนาะค่ะเนาะมีอีกหลายคลิปค่ะ คุณผู้ชม ติดตามต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ